เพื่อนๆหาลอกเก็บ บ้านเฮาเอิ้นเกาลักเนาะจ้ะเนาะภาษาอยู่นี่เพิ่นเอิ้น Kastanien
Kastanie.
จ้ะ ได้หลายอยู่นะคะ มาต้นหมองนี้ ต้น หน่วยใหญ่อยู่จ้ะเพื่อนๆแล้วก็เก็บไปได้สักพักหนึ่งเนาะค่ะเนาะมีฝรั่งมันว่าเก็บน้ำนะคะนี่จ้ะหน่วยเพิ่นนะคะ นี่จ้ะ เดี๋ยวตามมาเบิ่งน้ำคลิปกันจ้ะเพื่อนๆว่า เก็บเกาลักป่าเนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะ ลักษณะต้นเพิ่นนะคะเพื่อนๆ จ้ะเพื่อนๆเก็บมากองกันนะคะ ฮัลโหล บ่ได้เอาถุงมือมานะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ใส่เท้านะคะ เหยียบเหยียบออกจ้ะ แล้วก็หยิบเอาเม็ดเพิ่นนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ใหญ่อยู่ค่ะเพื่อนๆนี่จ้ะ เม็ดใหญ่อยู่ ซื้อกินก็ได้อยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่า มันบ่ได้เฟินคือตาเฮามาเก็บเองเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะ เอาอะ นี่นะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีสุภูสุคนเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ สวัสดีนะคะ แล้วก็ เป็นอีกหนึ่งติปเนาะค่ะเนาะที่สาวเมืองศรีอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนะคะ ปั่นจักรยานกับสามีเนาะจ้ะเนาะ ออกกำลังกายไปด้วยแล้วก็พอดีฤดูนี้เป็น เดือนตุลาคมนะคะ เพื่อนๆจะเป็น อิหยังกะ เป็นฤดูที่เก็บเกาลักนะคะ เพื่อนๆ Kastanien เนาะ ภาษา เยอรมันนะคะ เพื่อนๆ ลูกเพื่อนจะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็น Kastanien ป่านะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ นี่จ้ะ ปีนี้น้อยเพื่อนบ่ค่อยจะ งามปานใดนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำก็จะเลือกเก็บเอานะคะ แล้วถุงมือก็บ่ได้เอามานะคะเพื่อนๆเฮาสิใส่ เท้าเนี่ยจ้ะเพื่อนๆหนีบนะคะ นี่จ้ะ ใส่เท้าหนีบหนีบออกนะคะ เพื่อนๆขอโทษนะคะ พอดีน่ะมาปั่นจักรยานลืมบานมี Kastanien จ้ะ หน่วยบ่งามนะคะ เพิ่นบ่เต็มปานใดนะคะเพื่อนๆอาจเพิ่นยังบ่ทันถึงอัน มันเป็นบางต้นเนาะจ้ะเนาะบางต้นเพิ่นกะเต็มใหญ่นะคะ บางต้นกะหน่วยเลี้ยวๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวด้วยจ้ะเด้อ ปีที่แล้วน้ำเบื้องต้นนั้น <laughs> น้ำไปน้ำก็ไปบ่ทันเขาจ้ะเพื่อนๆนะคะ เพิ่นหล่นลงมาจ้ะ เป็นคาสตาเนียนป่าจ้ะเพื่อนๆ แต่ว่าปีนี้หน่วยเพิ่นบ่สมบูรณ์นะคะ นี่จ้ะ โทษนะคะ หน่วยเพิ่นบ่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆ กับมันบ่มีให้เก็บเนาะจ้ะ เดี๋ยวน้ำจะลองไปอีกต้นใหม่นะคะเพื่อนๆ เบิ่งว่าเพิ่นจะสมบูรณ์กว่าต้นนี้บ่ ที่ร่วงลงมานี่ค่ะ นี่จ้ะ เพิ่นแตกๆอยู่นี่ค่ะเพื่อนๆ บ่มีเม็ดสิสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆนี่สังเกตเบิ่งนะ ดูหน่วยนี่เบิ่งเด้อจ้ะ หน่วยเพิ่นจะเป็นหนามๆนะคะ สัตว์มากมาเอาเฮีย พูดเอานี่เฮีย พี่ตายเนี่ยฟูดคายพร้อมแพมตูฮับคายในฮันสูสัตว์มัก ไว้ นี่จ้ะเพื่อนๆ อันนี้มันบ่เต็มนะคะ คาสตาเนียนแบบกินได้เนาะจ้ะเนาะถ้ามันเต็มๆหม่องนี้มันก็จุปุแล้วก็หม่องนี้มันก็จะแหลมๆนะคะ จะมีอีกค่ะคาสตาเนียนที่เป็นคู่แฝดนะคะ เพื่อนๆเก็บกะเบิ่งดีๆเด้อจ้ะเด้อ อันนี้แบบนี้กินได้นะคะ แต่หน่วยนี้ต้นนี้เพิ่นบ่สมบูรณ์นะคะ แนะนำลองไปเบิ่งต้นอื่นด้วยคาสตาเนียนต้นนี้ไข่แน่นะคะเพื่อนๆ แต่ว่านะ <laughs> สาวเมืองศรีประจำจ้ะเพื่อนๆมาบ่เคยทันเขาเจ้านะจ๊ะเพราะว่าฝรั่งบางคนเพิ่นก็มาเก็บคือกันกับเฮาเนาะจ้ะเนาะ แต่ก็บ่เป็นหยังนะคะก็แบ่งกันไป นี่จ้ะ ต้นนี้นะคะ มันเป็นคาสตาเนียนป่านะคะเพื่อนๆ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หน่วยเพิ่นจะใหญ่นะคะต้นนี้ เอา เดี๋ยวนานขอโทษนะคะเพื่อนๆมาร์คซูซัดออกมาอีก ดิเซอร์นะเนี่ย โอเคหมอแม่นนะคะจ้ะ อันนี้เป็นเม็ดเพิ่นนะคะ ถ้าเก็บจากต้นนี้ ลักษณะเพิ่นนะคะ ฝรั่งบางคนเขากินแบบนี้ก็ดีขึ้นกันนะคะ เอากูดเนาะคันโซเอเซนนะคะ นี่จ้ะ
แซ่บแซ่บครับ
โอเคหมอแม่นหมอแม่น กินสดๆนะคะ ใต้ต้นนะคะ ฝรั่งลาวด้วย
แซ่บ
แซ่บ อันนี้เพิ่นกินคนละเครื่องนะคะเพื่อนๆซิมนะคะ นี่จ้ะ เอาไปขั่วไปอบแล้วกินสดได้นะคะ มักซูซัด ฟาลัด เฮียฮับตัวนี้กระเซ่โอ้ นี่จ้ะเพื่อนๆ ต้นนี้ใหญ่ค่ะ เม็ดใหญ่อยู่ค่ะ นี่ ขอโทษนะคะ สั้นแล้วค่ะเพื่อนๆ มาบ่ทันเขานะคะ ต้นนี้รู้สึกว่าใหญ่นะคะ คาสตาเนียนแบบกินได้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ซอยเป็นแฮงใจคนไกลบ้านโดนๆ นี้ด้วยจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย